ทางทิศตะวันตก
สวัสดีค่ะช่องกกอกสเตชันนะคะเมื่อกี้
ยืนเลยให้มันออกหมดเลยสมอน
ปีโป้
เอออ้าว
ชิงช่องใส่ขากางเกงพี่สมรนะคะ คุณแม่จะแก้เคล็ดให้นะคะ
อย่าเพิ่ง เอาข้าวใส่เอาวางไว้ตรงนี้
เป็นคนแรกนะ เป็นคนแรกในหมู่บ้านยูทูบ
อืม
อ้าวแม่เคล็ดแม่โค้งแม่ขี้ไห้แม่จังไรออกไปให้หมดนะคะ
เบอร์นะฮะ อืม อ่า
ขี้ช่วยตั้งแต่นับตั้งแต่วันนี้ไปแม่ขี้ให้ขี้เฮียนแม่ขี้ช่วย
อ่า อืม
พอเห็นเว้นให้ออกไปทางทิศตะวันตกเด้อผีเลี้ยวมากคือไม่คนเท่าเด็กตาผี
อืม
เอาดีกวาดเขาดีกวาดเขาขวัญเจ้ามาโฮมมาเด้อชะหมอนเอ้ย มาเด้อขอให้
อยู่ดีไม่ว่าดีน้องหมาฉี่ใส่
อยู่ดีมีสุขนะคะ
ยืนดีๆยืนดีๆมา
ขอให้อยู่ดีมีสุขนับตั้งแต่วันนี้เคราะห์
สวยเกินไปก็อย่างนี้แหละ
พรุ่งนี้ถ้าใส่กางเกงตัวนี้มามันก็เยี่ยวใส่อีก
เข็นเวรหายก็ออกไปหมดแล้ว ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญไม่ให้เจ็บไม่ให้จนไม่ให้ต่ำกว่าคนไม่ให้จนกว่าใคร
จำกลิ่นได้ อืม
ขอให้แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันนะสมร คือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เสนียดจังไรออกไปหมดแล้วก็ขอให้เงินข้าวเหมือนข้าวเข้าเล้านะคะอุ้ยหลายเม็ดนะคะครั้งหนึ่งนี่ก็ให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยสินั่งกับเจียกับบ่นั่งเนาะเก้าอี้แต่ละ
สาธุ
อืม
คนก็ได้
สาธุยืนให้มันออกไงเอา
ทั้งหมอขวัญ
โอ้
สาธุเอาความดีแล้วนะคะ
ยืนก็ยืนก็ซะเด้ออันนี้โกโก้กำโก้อยู่
นี่นะคะก็ นางแบบแห่งกกอกนะคะ
บอกไม่ให้นั่งมันจะออกไม่หมด
วันนี้ดวงไม่ค่อยดี นะคะ
นางแบบใส่กางเกง
ดวงไม่ค่อยดีนะคะน้องหมาเลยฉี่รถนะคะ
ขากระดิ่งมา ใส่เกงยีนขากระดิ่งมาเหรอมาได้ฉี่รถเลยนะคะ
ถือว่าเป็นโชคเด้อครับ
นี่นะคะ นี่นะคะเพราะ
แม่จังไรออกไปแล้ว
กางเกงนี้เป็นสาเหตุนะคะ
แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
สาเหตุ
โอ
โน่นี่
ให้
้
นะคะ
โยนให้ตะวันตกโยน
นี่ทิศตะวันตกอยู่นี่
โยนไปตะวันออกเฉียงใต้
แกหลงทิศ
เออ เอาใหม่
แกมาไกล
ไปเอามาใหม่หมด
เอาใหม่
เอามาใหม่
เอาใหม่โยนตะวันตก
และไม่ต้องแบ
ตะวันตกท
ทางทิศตะวันตก
นะกำไว้
างนี้พี่หมอนตะวันตกทางนี้
อย่าให้มันมีใหม่
ดูไปบี้ไป
ทางนี้ค่ะ
อย่าให้มีใหม่เอา
ทางนี้
ทางนี้ค่ะ
ออกไปให้หมด
เธอก็ไปกลางป่านู่นสิเธอก็ไปกลางป่านู่น
เสนียดจังไรน่ะ
พี่หมอนหันหน้าไป
ก็โยนไปห้วย
เอาตรงนั้นน่ะเอาไปเลยเอาไปเลยทิศตะวันตก
ทางกกตูม หันหน้าไปทางกกตูมค่ะ โอเค
กลมๆไว้
ไปให้พ้นไปให้เหมือดเด้อ
นี่นะคะก็โยนสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ
โอ้ย ไปไกลๆ
ไปแล้วแม่ขี้ช่วยไปแล้ว
จิมมี่เลยทีนี้
<laughs>
มีแต่แม่หังแม่มี่แม่โชคดีเท่านั้น
อ่ะ
โอ้ยให้เจ้าหั่งเจ้ามี่ให้เจ้าอยู่ดีมี
นี่ เอาโชว์พี่โชว์ โอ้โหนางแบบของเรา
ใส่ขาบานเลยนางแบบ
นี่นะคะ
นางแบบของเรา
เพราะกางเกงนี้นะคะ
หน้าแดงเป่งเป่งเด้อ
น้องม้าฉี่ใส่นะคะ
ว้าวมันจะช่วยน้ำรถไงนี่แหละท่าน ไปน้ำรถ
อิ๊ว ม่วนกันค่ะม่วนกัน เอา จัดไปความม่วนซืนนะคะ
ยายสมรนะคะก็ ยืนดูลอตเตอรี่ดีๆนะคะน้องหมาก็
นางแบบนะคะนางแบบกิตติมศักดิ์ประจำกกอก
ล้างแล้วมันล้างออกหมดแล้วล้างออก
นี่นะคะล้างหมดแล้วนะ
นางแบบประจำกกอกนะคะ
อ่ะเดินเดินแบบอีกรอบเดินแบบอีกรอบอ่ะ
ขากางเกงข้างซ้ายนะคะซ้ายหลัง
พอสะเดาะคอแล้วก็เดินแบบให้ดูเลยบอก
ซ้ายหลังโดนมาปีโป้ชิงส่องใส่นะคะ อ้าวเดินแบบต่อเลยนะคะโอ้โห
หมุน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 
โอ้โหเดินแบบต่อเลยนะคะอือหือ อื
โอ้
ม
ย
เอ้าล่ะมันสิมาเหนียวใส่อีกกัน
อื ม <laughs>
มันเกิดอาการหมั่นไส้แล้วหมา
ใช่ ใช่
เอาเตรียมแล้วค่ะมีเตรียมเยี่ยวใส่
อาการหมั่นไส้
คุณหมาทั้งหลายแหล่อย่าหมั่นไส้ลูกสมรนะคะ
อีกรอบนึงแล้วค่ะชิงช่องใส่อีกรอบหนึ่ง
ก็จงรักภักดีกับ
วันนี้มันจะไม่ได้กินข้าวหนูจะไม่ให้
สมรนะแม่สมรนะเดี๋ยวจะได้กินของอร่อยอร่อยนะคะ
ข้าว
ถ้าไปผิดใจกับแม่สมรแล้วไม่ได้กินข้าวเด้อลูกเป๋เด้อจะบอกให้
<laughs>
ทำคุณบูชาโทษแท้ๆเอาข้าวให้กินทุกวันยังมาเยี่ยวใส่
อืม
หนูจะไล่มันหนี
อะไร
หนูจะไล่มันหนีนะ
ไม่ต้องไล่มันหนี มันหมั่นไส้เฉยๆอย่าไปจองกรรมจองเวร
บอกดีแล้วมันอย่ามาเปรี้ยวจะเยี่ยวใส่อีกรอบไหมเปรี้ยว
เปรี้ยวมาเลยจัดการยายเลยเปรี้ยว
ได้ยินไหม แม่บอกว่า เพื่อนว่าจะไล่มันหนีอย่าไปไล่มันหนีอย่าจองกรรมจองเวรอภัยซึ่งกันและกัน
อ่ะเปรี้ยวจะดมกลิ่น
ไอ้เปรี้ยวเอาแล้วไอ้เปรี้ยวไปเอาอีกตัวนึง
เปรี้ยวจะดมกลิ่น <laughs> เปรี้ยวมาดมกลิ่นพี่โป้
เปรี้ยวดมกินแล้วเห็นไหม นี่นะคะ
เปรี้ยวจะเยี่ยวใส่ต่อไหม
ดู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 จะเปรี้ยว
พี่ต่อเอาไปคนเยอะกล้องเยอะพี่ต่อ
นี่นะคะ นี่
เออพี่ต่อเอาไปเร็วๆ
นะ นี่นะคะก็
พี่ต่อกล้องเยอะเอาไปไปไปก่อน
นี่นะคะจะเปรี้ยวก็จะเยี่ยว
ไอ้เป๋มันจอง
เปรี้ยวกับลูกเปรี้ยวกับเปรี้ยวดมกลิ่นใหญ่เลยนะคะ
ใส่ ยายสมอนอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าของมัน
เปรี้ยวกลับก่อนลูกเปรี้ยวกลับก่อนนะครับ
เป๋ เอ้ย
นี่นะคะ
จำไว้เด้อลูกเด้ออย่าไปเยี่ยวใส่คนอื่นเด้อ
มันอยู่ยังไงถึงไม่เยี่ยวใส่
เออ
กัน
เดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เด้
อยู่หมดทุกคนน่ะอยู่เหรอ
อ
เอาสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนเด้อค่ะเด้อคลิป 55ค่ะ
อยู่กับลุงมนใช่ไหม ถึงโน่นนะ เดินผ่านไป
ขอบคุณเด้อค่ะที่รับ
เหรอ
มันสงสัยจะหมั่นไส้
ชมนำกันจ้ารับชมจนจบนะคะ
ไม่
มันหมั่นไส้
มัน
กด
สมร
จองไว้
ไลค์ให้แน่
มาหลาย
ไงมันจองว่าเจ้าของมันใช่มาหลายครั้งแล้วใช่ไหมเดินแบบบ่อยใช่ไหมวันนี้
กดแชร์นำกดติดตามพร้อมเด้อค่ะเด้อสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมใหม่จ้า
หมาถ้ามันเยี่ยว
จัดการ
พบกันใหม่
เพราะว่า
ตรงไหน
คลิปหน้า
สมรสวยไงมันขา
มันจองไว้
หนู
เป๋ไง
อิจฉา
นาพาไปดูจ้า
มันเลยอิจฉา
เนี่ยขาเป็นมันแล้วเนี่ยขาบวม
ได้ยินไหม มันอิจฉาสมรเพราะว่าสมรสวยไง
เอานมเปรี้ยวไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกัน
สมอน
เดินไปเดินมา
ค่ะฝากช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ
มันไส้ก็นี่จะเป๋มัน
นี่ไงเจ้าตัวอยู่นี่นะคะ
อิจฉายายสมอนอิจฉายายสมอนเลยนะคะ
เจ้าตัวที่ชิงช่อง ชิงช่องใส่พี่สมรนะคะ เมื่อกี้
ลุงมาแล้ว
<laughs> ชิงช่องใส่ขาตัวอื่นๆก็จะมาชิงทับ ชิงทับเพราะว่าเขาจะไอ้นี่กินนะคะ ลุงมาค่ะลุงมา โอ้โห
เพลง
เพลงลิขสิทธิ์นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และก็ขอปิดเสียงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกกอกสเตชันและช่องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ ใครคนครัว ของคุณอ๋อเหรอ อ๋อคนครัวมาจากบ้านสามเหลี่ยมสามแยกนะคะอ่ะลุงเข้าบ้านไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ